ต่อไปนี้เป็นบทเรียน 7 บทจากหนังสือ The Power of Positive Thinking โดย Norman Vincent Peale 1. ความคิดของคุณมีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของคุณเพียวเชื่อว่าความคิดของเราเป็นบ่อเกิดแห่งโชคชะตาของเราและการเลือกคิดเชิงบวกจะสามารถสร้างชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มให้กับตัวเราเองได้ 2. คุณสามารถเลือกคิดบวกหรือคิดลบได้เพียวแย้งว่าเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้และเราสามารถเลือกที่จะมุ่งความสนใจไปที่สิ่งดีหรือไม่ดีในทุกสถานการณ์เขาสนับสนุนให้ผู้อ่านเลือกที่จะคิดเชิงบวกแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายก็ตาม 3. การคิดเชิงบวกสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้เพียวเชื่อว่าการคิดเชิงบวกสามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายโดยกระตุ้นให้เราดำเนินการและช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรคได้เขาสนับสนุนให้ผู้อ่านเห็นภาพความสำเร็จและยืนยันความเชื่อเชิงบวกของพวกเขา 4. มีเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์หลายประการในการพัฒนาทัศนคติเชิงบวกเพียวให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์หลายประการในการพัฒนาทัศนคติเชิงบวกเช่นการมุ่งเน้นไปที่ด้านบวกของชีวิตการแสดงภาพความสำเร็จและการยืนยันความเชื่อ เชิงบวกของคุณเขายังเน้นถึงความสำคัญของการอธิษฐานและศรัทธาในพระเจ้าด้วย 5. พระเจ้าทรงรักเราทุกคนและพระองค์ทรงต้องการให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเพียวเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมด้วยความรักและสนับสนุนพระองค์ทรงต้องการให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จเขาเชื่อว่าโดยการคิดเชิงบวกและวางใจในพระเจ้าเราจะสามารถบรรลุทุกสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ได้ 6. เราทุกคนมีศักยภาพที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เพียวเชื่อว่าเราทุกคนมีศักยภาพที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้โดยไม่คำนึงถึงภูมิหลังหรือสถานการณ์ของเราเขาสนับสนุนให้ผู้อ่านเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวตามความฝัน 7. เราไม่ควรละทิ้งความฝันของเราเพียวเชื่อว่าเราไม่ควรละทิ้งความฝันไม่ว่าความฝันจะดูยากแค่ไหนก็ตามเขาสนับสนุนให้ผู้อ่านอดทนต่อความท้าทายและอย่าละสายตาจากเป้าหมายของพวกเขา